สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ KaneDo Gaming นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมในตำนานกันนะครับ คนยุค เก้าสิบ เนี่ยน่าจะเคยเล่นหรือรู้จักกันมาดีแล้วนะครับ เกมนี้ก็คือเกมโยกังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นภาคของ Yulgang Global นะครับผม ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับอ่า Play to Earn นะครับผม ก็คือเล่นแล้วได้เงินนะครับ แล้วก็ตัวเกมตัวนี้สามารถเล่นได้ฟรีด้วยนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ที จี ไอ นะครับผม ก็ อ่า วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมา มันตอนนี้มันเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ แต่ว่าเกมยังไม่เปิดนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลงทะเบียนกันนะครับผม เกมในตำนานนะครับ นี่เลย Yulgang Global นะครับผม Play to Earn นะครับ No One Mobile เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผม เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเนาะ เนี่ยครับเขาจะใช้เป็นเหรียญของ WEMIX นะครับในการ earn ออกมานะ ตัวนี้ถ้าใครรู้จัก WEMIX นะครับ ก็จะมีเกมค่ายดังๆนะครับ ก็ได้แก่ตัว เมียโฟ แล้วก็ Space อ่า Star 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 อะไรสักอย่างเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วก็จะมี Battleship อ่า Light of Star นะ โอเค อ่า โอเค จำได้แล้ว โอเค Light of Star เนาะ ที่ดังๆเนาะ ตอนนี้ที่เขาแรกๆ เปิดให้เล่นกันแรกๆ แล้วก็ earn กันไปหลายพันหลายหมื่นกันแล้วเนาะ โอเค สำหรับเกมนี้ก็เหมือนกันเนาะ ถ้า อ่า ใครที่อยาก อ่า เล่นแล้ว earn ได้เนี่ย ขั้นตอนแรกเลยก็คือ ถ้า ถ้าแบบ อ่า อยากได้เงินจริงๆ ไวๆนะ แนะนำให้เติมเงิน ซื้อแพ็กเกจแรกๆนะครับ แล้วก็ทำตัวละครให้เทพไวๆนะ แล้วก็ไปทำการ earn ออกมา เพราะว่าถ้าเป็นเกมฟรีเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ย มันจะทำการ earn ได้ดีกว่าเนาะ ต่อต่อไปปุ๊บ มันก็จะทำการ earn ได้ยาก item มันก็จะเออล้นอะไรประมาณนี้ และทำให้การ earn ได้ยากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นก็เมียโฟเนาะ ใครที่มาแรกๆปุ๊บก็กอบโกยกันได้ดีเลยนะครับผม ไป เดี๋ยววันนี้ เราจะไปลงทะเบียนกันล่วงหน้านะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวทำตามเพื่อนๆไปเลยนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่า เนี่ยโยกังเกม ที่ทำให้ทั้งโลกเดือดพล่านนะครับ ผมเปิดให้บริการล่วงหน้าแล้วตามนัดหมาย ลงทะเบียนผ่านอีเมลเนี่ยก็จะได้เป็นไอตัวเหรียญทองแล้วก็คริสตัล แล้วก็อันนี้ Inventory ไม่แน่ใจว่าอะไร น่าจะเป็นอาวุธตีบวกเหรอ ถ้าเขาเขียนตรงนี้นะ แล้วก็ใช้ Google Play Store เนี่ยก็จะได้ตัวนี้เลย พวก gem คริสตัล เอช พี Def อะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำการลงกันเลยเนาะ ตัวนี้เราก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ โอเค ใส่อีเมลปุ๊บแล้วก็ยืนยันไป มีส่วนร่วม กรุณายอมรับอ๋อตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งอย่าลืมติ๊กนะครับติ๊กให้ด้วยนะยอมรับนะครับผมไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้เนาะ โอเคตรวจสอบถูกต้องไปเลย ตรวจสอบอีเมลของท่านนะครับแล้วก็ยืนอยู่ ยืนยันที่อยู่อีเมลเนาะว่าได้หรือไม่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในอีเมลกัน รหัสยืนยันตัวนี้ ตึ๊บ แล้วเราต้องเอามาใส่ตรงไหนรหัสยืนยัน เดี๋ยวนะใส่ตรงนี้เหรอ ก็ รหัสยืนยันอ๋อตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเอานี้มาใส่นะอ่ะกดตรวจสอบ โอเคถ้าสำเร็จมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับขอขอบคุณที่เข้าร่วมการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผม กรุณาไปตรงกิจกรรมสั่งซื้อโทเค็น AirDrop ล่วงหน้าโอเค แล้วก็จะมีกิจกรรม AirDrop ด้วยนะครับมีลงทะเบียนก็ได้ไอเทมไว้ใช้ในเกมนะครับผมแล้วก็จะเป็นกิจกรรม AirDrop อีกทีนึง โอเคเดี๋ยวเรายังไม่ไปกันกับ AirDrop เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสักหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดกิจกรรมเนาะ ที จี ไอ Token นะครับเหรียญของเขานะ AirDrop Event นะครับผมการรับโทเค็น ที จี ไอ เนี่ยผ่าน WEMIX Wallet นะครับผมหลังจากที่เรา ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเนาะกับ ที่อยู่ WEMIX Wallet เนี่ยเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมโทเค็นนะครับ AirDrop นะครับผม สิบหน่วยให้ผู้เล่น ห้าหมื่น คนนะครับผมแจกเป็น ห้าหมื่น คนเนาะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะ ห้าหมื่น คนเนี่ยโดยการโดยการสุ่มนะครับผม เหรียญของเขาก็จะประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเขานะว่ามันจะแลกเป็นเงินได้ยังไงเนาะก็อันดับแรกเลยก็คือก็จะมีเหรียญ ที จี ไอ นะครับที่จะ drop ภายในเกมหรือขายเป็น เอ็น เอฟ ที ภายในเกมเนาะแล้วก็ swap เป็น WEMIX Credit นะครับผม แล้วก็ไปแลกเป็น WEMIX อีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาไปขายเป็นเงิน ออกมานะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะ swap จาก WEMIX ไปเป็นอะไรขายอีกทีหนึ่งนะครับ จำนวนมูลค่าของเงินก็ขึ้นอยู่ WEMIX ณตอนนั้นนะครับ ที่อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ขายได้เท่าไหร่เนาะอัตราการแลกเปลี่ยนตรงนี้ยังไม่มีบอกนะครับผมต้องดูรอดูเกมเปิดทีหนึ่งว่ามันใช้อัตราการแลกเปลี่ยนแต่ละเหรียญเนี่ย กี่บาทหรือจำนวนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนาะโอเค อันนี้ใครที่ยังไม่สร้างยังไม่มี WEMIX นะครับก็ให้เข้าไปสร้าง WEMIX ก่อนนะเข้าไปทางนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าต้องสร้างผ่านมือถือเท่านั้นนะหรือไม่ก็ใช้ระบบจำลองก็ได้นะครับผมเหมือนกันได้เหมือนกันเลย พวก BlueStacks อ่า Next ไอ้น็อกพูดผิดนะครับประมาณนั้นเลยครับใครที่สะดวกไหนก็ใช้อันนั้นเลยเนาะ ง่ายๆก็คือเราก็แค่เข้าไปใช้สมัครผ่าน อ่า iOS Play Store Google หรือ Facebook ก็สมัครได้เนาะก็สมัครตามขั้นตอนไปแป๊บเดียวนะครับก็จะใช้งานได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมกรอกอีเมลก่อน ทุกคนก็กรอกไปเลยนะ โอเค อ่า ถูกต้อง ยืนยันเสร็จแล้ว ป้อนที่อยู่ vMix นะครับผม ให้เข้ามาหน้า My Wallet เนาะ แล้วก็ Copy Address นะครับผม ถ้าใครสมัครไว้แล้วนะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ อ่า วางที่อยู่เราได้เลยกระเป๋า มีส่วนร่วม ขึ้นไหม โอเค ประสบความสำเร็จนะครับ ในการเข้าร่วมกิจกรรม Global นะครับผม กิจกรรม เขาก็ให้ไปกิจกรรมหนึ่งนะครับ เข้าร่วมรางวัล กิจกรรม AirDrop เสร็จแล้ว กิจกรรมชวนเพื่อน อะไรประมาณนี้ลงมานะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนเนาะ ก็คือยิ่งชวนได้มากเราก็จะยิ่งได้เหรียญ อ่า ที จี เอ็กซ์ ไอ้ ที ไอ จี นะครับ เยอะขึ้นเนาะ อันนี้ ก็ฝากให้เพื่อนๆ เดี๋ยวผม ฝากลิงก์ของผมไว้ให้เพื่อนๆสมัครด้วยเนาะ ยังไงก็ใครที่เข้ามาสมัครก็รบกวนใส่ลิงก์ของผมด้วยเนาะ จะได้ ที จี ไอ จี เยอะๆนะครับผม อันนี้ของเพื่อนๆที่ใครที่สมัครแล้วก็สามารถเอาไปให้เพื่อนเพื่อนๆต่อกันได้เลยเนาะ อะไรประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมลองสมัครไปก่อน ตรวจสอบ โอเค ที่อยู่ ยินยอม สร้างลิงก์เชิญเพื่อน ระบบ โปรเซส สักครู่หนึ่งนะครับ ได้ไหมเนี่ย ทำไม ค้างล่ะ โอเค มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับ ใครที่ ลงแล้วก็คัดลอกตรงนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้ เปิดโน้ตแพดไว้ก่อน เผื่อมันหาย โอเค โค้ด อันนี้เดี๋ยวผมเอาลิงก์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ใครที่สนใจที่จะเล่นเนาะ ก็ มาเล่นกันนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่า จะได้รางวัลกิจกรรมมากมายนะครับผม เดี๋ยววันเปิดอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกทีนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่ อ่า ตรงนี้สามารถดูเพื่อนที่ได้รับเชิญด้วยนะ ใครที่รับเชิญอ่ะไม่ขึ้นล่ะ ไหนบอกว่าดูได้ โอเค ไม่เป็นไร ยืนยัน อ๋อ เมื่อกี้นี่ไง มันมีคนบอกอยู่เนาะว่าได้กี่คน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำเกมเนาะ เขาบอกว่าโยกังครั้งแรกเกี่ยวกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ อาร์ พี จี จริงๆ โยกังเนี่ยเขาทำมาหลายแพลตฟอร์มหลาย บริษัทหลายคนเอามาทำเป็นรีกันใหม่เยอะมากเลยเนาะตั้งแต่โยกังแรกๆนะครับ ยุค พี ซี เนาะตอนนู้นเลย ผมเริ่มเล่นเกมออนไลน์เกมแรกก็เป็นเกมโยกังเนี่ยแหละครับ มันเป็นอะไรที่แบบเปิดโลก Open World มากเลยเนาะ มันทำให้แบบ เราเข้าอยู่ในเกมเลยอะผมตอนนั้นผมไปม่งอยู่ร้านเกมบ่อยๆนะครับผมต้องเข้าร้านเกมประจำเลยเนาะ โยกังก็เป็นเกมที่แบบว่าทำให้เล่นเกมออนไลน์เริ่มต้นเลยเนาะอะไรประมาณนี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีแล็กเนาะ แล้วก็ออฟไลน์ก็จะเป็นพวก Counter Counter Strike นะครับที่เขาไปเล่นกันเยอะๆนะ จี ที เอ อย่างนี้ โอ้โห อย่างตอนนั้นนี่คือแบบเกมนี่ภาพอย่างสวยนะครับผม อะไรประมาณนี้เลยครับ ไปไปต่อกัน นี่เขาก็จะบอกว่าอ่านเรื่องราวโยกังบนมือถือได้แล้วนะครับผมก็จะเป็นฉบับการ์ตูนสุดฮิตเนาะที่เขาเคยทำมานะ อันนี้จะเป็นระบบ อาร์ พี เค ในสนามประลอง อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเคยเล่นกันแล้ว ไปต่อบอกเปิดตัวยุทธภพไปด้วยกับ แมยูจินนะครับผมอาชีพนักธนูนั่นเอง โอเค อันนี้ก็จะมีให้เลือกฝ่ายนะครับ ฝ่ายธรรมะฝ่ายอธรรมนะครับ ตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ยผมเล่นอยู่ฝ่ายอธรรมนะครับ เพราะว่าชอบสีแดงนะครับ สีแดงดำ มันเป็นอะไรที่แบบดูเท่ดีนะครับ <laughs> ไอตัวนี้ก็น่าจะเล่นฝ่ายอธรรมเหมือนเดิมเนาะ ถ้าใครสนใจก็ไปอยู่ฝ่ายอธรรมเหมือนกันได้นะครับ เป็นจอมมารกันไปเลย ตัวแดงๆที่เท่ดี โอเค หมดแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแนะนำเกมของเขากันก่อนดีกว่าเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ที จี ไอ X Remix นะครับผม นี่เลย ตัวละครที่เราคุ้นเคยกันในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ A New and เอามีน่าจะมี skill ใหม่โยกัง Coming Metaverse โอเค นี่เลยเล่นง่ายเนาะถ้าเป็นระบบไอตัวเวอร์ชันมือถือเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงหรือ อาจจะไม่เหมือนกัน หรืออาจจะคล้ายกันก็ได้นะครับผม ตัวมาจริงเนาะ เวอร์ชันมือถือยังไงก็เล่นง่ายอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง นี่เลยอาชีพ ที่เราต้องเล่น โอ้มีหลายอาชีพเลยนะหนึ่งสองสามเยอะเลยนะครับ ให้เราเลือกเล่นได้เลย ตึ้งเตรียมเซอร์ไพรส์รอได้เลย โยกัง P Digital Now อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและก็น่า เข้าร่วมเล่นอย่าง อย่างอย่างอย่างรอคอยนะครับผม ไป อันนี้เว็บก็จะมีราวๆประมาณนี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมากก็จะมีวิ่งลิงก์ Facebook Twitter อันนี้ใครไปดูไปติดตามก็ได้นะโอเค เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรม AirDrop กันเลยดีกว่านะครับไปคลิกที่ตรง ที จี ไอ AirDrop Event นี่เลย โอเคโอ้ตอนนี้ทำไปเป็นเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดเจ็ดล้านแล้วอะ เจ็ดล้านแล้วเนาะตอนนี้เหลืออีกเก้าวันนะครับผม AirDrop นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ตืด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 อันดับแรกเขาให้เข้าไป เยี่ยมชมเว็บไซต์เนาะ เพื่อนๆต้องล็อกอินก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นชื่อร้านที่ผมขายอุปกรณ์ไอทีนะครับ ใครสนใจก็เข้ามา ดูกันได้นะครับ สั่งของได้เลยนะ Google โอเค เยี่ยมชม กดคอนได้เลย โอเค ได้มาแล้วสิบ งงอะไรเนี่ยเราเนี่ย เยี่ยมชมเพจ อ้าว คลิกเข้าไป เยี่ยมชมไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย อ๋อ เยี่ยมชมเพจของ ที ไอ จี เนาะ ก็จะประมาณนี้เลย โอเค เยี่ยมชมเสร็จแล้ว P Digital on Store Digital ไปแล้วนี่ ที่ไหนนะ โอเค เราลงไปแล้วอันเนี้ย Join Discord Welcome เปิด Discord นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยเนาะ โอเค Welcome โอเค เข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้วเราก็ไปกดคอน ติดตาม ใน Twitter Follow เลย ตอนนี้มีคน Follow อยู่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผม Follow เนาะ โอเค ติดตามแล้ว Retweet ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค Retweet เลย Retweet ไป เรียบร้อย กดคอน เยี่ยมชม Facebook ไป ไลค์ให้แล้ว เยี่ยมชมเฟซเอ่อ YouTube ติดตามไปเลย ติดตาม แปดพัน แปดพัน คนแล้วเนาะ มีวิดีโอสองตัว โอเค เรียบร้อยไป ค้าง ไปสิ ทำไมอ่ะ อนุญาตไป ได้ยัง โอเค อ่ะ ต่อไปแนะนำเพื่อนนะครับผม แนะนำเพื่อนผ่านอะไร ทวีตสิ ทวิตเตอร์สิ โอเค อ่ะ ทวิต โอเค ใส่ WEMIX Wallet เหมือนเดิมนะครับ อ้าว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  ออกไหม Copy วาง คอน ไอ้นี่มันแชร์ไงเนี่ยทำไมมันไม่สำเร็จล่ะ หรือว่าต้องได้ก่อน โอเคครับ กิจกรรมแนะนำเพื่อนก็ น่าจะต้องให้เพื่อนๆเนี่ยกดกลับมาก่อนนะ ถึงจะได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม มันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็แชร์ไปแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราก็จะได้ สองร้อยสามสิบห้า แล้วนะครับผม คะแนนเนาะ โอเค ก็ตามนี้เลยครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับผม เข้ามาทำกิจกรรมกันให้ครบด้วยนะครับ แล้วก็ ไปร่วมลุ้นกิจกรรม AirDrop กันนะครับผม เราจะได้สิทธิพิเศษมากมายนะครับ ถ้าได้ทั้งสองอันก็จะเป็นอะไรที่แบบ นำหน้าเพื่อนไปได้ไวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ